หลือมือหน้าไมา่ดีเนาะนัาา่นไะม่จะดีกนลับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกทุกท่านที่กำลังติดตามและก็เข้ามาฮับสม้มยินดีตอนฮับก็สู่สองเบาเพชรแสนสะนะ มื่อนี้กะได้เดินทางขึ้นมาป่าอีแล้วพี่น้องเยแต่ตอนที่ขึ้นมากกะนีทายกับพี่น้องเบิ่งซ้ำนะเนื่องจากมื่อนี้นี่เป็นซูเฟอร์ขับรถไถขึ้นมาเดินทางโดยรถไถมื่อนี้นะเดินทางขึ้นมาสองคนครับสบายดีกับป้าเต่าฟูเดินทางขึ้นมากันสองคนครับแม่น้องจันดีนะคอยมาเป็นครูว่าคอย ไม่ได้ขึ้นมาหึงเติบมาเพราะดนีพอมากินข้าวเร่งเขขึ้นมาผู้เดียวแต่ละรอบกะจนจะได้จำแจวพี่น้องแต่มารอบนี้ยังมีมีหุจักวาสีได้พิเรือบอได้คือมาหอดแล้วก็ซุ้มเฮากระพาเดียวกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วละ่ะอิ่มแล้วก็วาสีพาเดียวเดินทางออกไปหาของยุของกินนะเตรียมที่พักเรียบร้อยเดินทางออกมาแต่เสาพี่น้องเดินทางออกมาแต่เสามาหอดพีสิบสองโมงเทมพอดี เดินมาเจดีย์เมยบอ๊ะเมยขี้อู้มากกา <c oughs> าว่าเมยโอ้ยเยาอกพ่อเจดีอูก้กะลุนแรงรุนแรงไก่อยู่โอโหโอ้โหผาเดียวเดินทางอ,อ่อแต่ที่พักแล้วพี่น้องนะเดินทางอ,อ่อสองคนกับแม่น้องจันดีโหปิดหนา้าปิดตาคักก็ <c oughs> ยันยุ่งโคล พาแม่จะดีไปหาบึงเราจะโกบแล้วก็ยอดคนแค้นพี่น้องนี้จะดีจมเยอะเราจะโกบพาเพื่อนมาปิดเอาไปนี่จะจูบยู่ก็มีแต่จะจะอ่อนยุกจะโกบ ค่อยมาผู้เดียวแล้วมีสุดเก็บค่อย e อยางก้ายสไลด์เพื่อทีมดอกจะครบเนี่ยแม่เจดีเพื่อทีมแล้วเพื่อทีมเลยว่าสนใจเนาะไปตัอเิือทมเหลือมือเหลือมืองามอะไรเนาะนามแม่เจดี ไปงางนจะลกเอา้ยเพื่อหามันนะ,ะมันขึ้นมานหน้าเน <laughs> าะทำแม่จะดีเพื่อรอดงเก็บดอกจะโกบแล้วก็เก็บดอกงันแค่นยอดงันแค่นนะหาเนื้อไปพร้อมพี่น้องเขียนมาสเสื้อโชคดีก็ได้โชคดีกะม่ได้นะแต่มันลุ้นเบื้องในคลิปเลยว่าสิได้เนื้อไม่ได้ก็ได้ เกาเสียมากกแ็แม้น้องจันดีนี่มีคอยพาดนะคือว่าและทรงมันมีต้นมะมันะทรงนี้ก็แล่นก็ลงโคตรลายเลยพี่น้องเห็นชาวบ้านก่ายมือก็ได้หลายอยู่แต่คอยนี่ยังไม่ได้ยักโตเลยปีนี้แล่นนะพ่อตะตเหตุนะ เนื่องจากมมีหมาผ่านพี่น <basics> ้องพีเลอพี่เลอจะดีฟื้นเห็นเด้าสามดอกชี่ดอกอ นนอจิงๆเจอเห็ดตาบพี่นุ้ยขาดแต่ไิเห็นเห็ดตาบในผ่านเห็ดตาบบนป่าลื้อเข้าไปแล้วได้เห็ดตาบหาดอกฝืนแท้มีมีมู่มันมีเจอพี่น้องไก่สะเด็ดเต็มอยู่นะเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันกระต่ายอยู่น่าจะไกลมู่พี่น้อง าทาทงเส็นทางมาฮอดแถวนี้กะเอาฮอต้นแค้นพร้อมพี่น้องแล้วก็เอาดอกจะโก้พร้อมนะกำลังจุ่ม บาทมีจะเห็นมันไปเลยนะเข็มันบาทในสีมันขาวพี่น้องเต็มไปเน้ออยู่ลเลยแถวนี้นี่ป้าตหยอดกันแค้นกับพี่น้องสับลาบอยู่นะกำลังป้งนะนกำลัางเป็นตะกินเลยโจ๊ะๆทั้งหมนนะ กำลังถอนยอดคือคอยกะเก็บดอกจะโกบกะพอดีว่าเก็บเทอน้อยเสื้อนะแม่จะดีกะมีไหวพี่น้องเลยก็เลยเอาถงนี้เอาน้ำเอาพีเหลาอ้อแล้วกะเก็บเสถุงก่อนเดี๋ยวมาลุ้นเบางว่าสิได้น้อยได้หลายสำเร็จแม่จะดีเก็บอยู่ทางนั้นนะไม่ได้ยินเสียงเพละ่ะจะกบตัวบานก็มีพี่น้องตัวจุ่มก็มี Nào điểu xì si, ha đọc Côm chuẩn chếp ẻo, chếp đọc chếp cộp Đem lại tớp, mấy anh đi Xê lơ sao không khói dù bò Thằng bờ nhật, khen, đó, nhật khen không khen Thằng bờ nhật không khen, thằng nhật chạp cộp coi. Mấy anh khói đi lại qua Mấy anh khói túc nắm ít, dà măn phải cướp nó, nó ăn rồi mới chết đấy, gồm thì vẫn còn lại phi nông, quả bông ngay mới kiếm rồi, gồm cho kiếm ảo, đi suốt ngay, bây giờ cái gì đây, weight nhoi, cái này, soam thôi, cái hả? เอาวขอดเป็น,นอันนั้นขอดเป็นปิดปิดจะเป็นทัดทัดย่างมีฮอดบอนและเบอร์ส่งไงถ่ายนักนะเขาก็หลายนี่ยจะจะออเนีะหนักเติบหย่อนแค้นนี่กงย่อนแค้นแล้วได้ดอกจะโกบย่อนแค้นอี๋นะงโจมนึงสว <c oughs> ัสดีโจมนี่เอาของอยู่ของกินหลายกับโจม ต่อนานี่อีกนี่อัพอีกนอ่น้อยวน้อยอาวนองแค่นน่อยพาเกิดดินี่อ่อนมันงามงุ่มทั้งหมดซึ่งก็ม่ได้พี่น้องมันตอมนี่ว้าว เยี๋ยแล้วล่ะพี่น้องไก่มาหันอยู่นี่นะไก่หันอยู่นี่ตัวนึงอยู่ทางนั้นตัวนึงนไกล่หลายในช่วงนี้นะฝนตกยาแล้วมันแดดเด้ uh oh. จะหอ,อนไก่พี่น้องหันหลายขนาดนั้นนะมาเบิ่งต้นบังเหี่ยวตัวนี้นะว่ามีพี่เล่าเฮากินหรือเปล่า ที่มีแนวเฮากี่หลายกะมือเช้าสิมาเฟอรกบ้างพี่น้อยดกขนาดนะตามลักษณะที่เห็นนี่น่าจะกระเล่นพี่น้อย เรเล่นกินนะมังเหียวมังเหียวเปาะนะมันกินแบบนี้นะเจาะก,กินอ๋อ้พี่น้องอะยุ่งขนาดนนะ่ะตาจนตูบยุ่งกินนะพอเดี๋ยวก้มเก็บอันเราจะโกบอยู่มหันนะมันเป็นป่าทึบนะกลับมันฝนตกไม่ได้ ยังมันหลายพอระบอนันเวทเทาดอกจกโนะโกมยังมีพอ่อยังมีพอ่อน,นักเติบ,ตบแล้วนี่เดก็กจะโกบพาออยู่ได้เต็มกตัตตาเข,ขึงกรตัตตาเอาละพอกินละยุงมีไว้ยุงผิดมือหลายอยู่ดอกจกโนะโกมป่ามงเฮาเก็บมาแล้วหลายกว่ามงนะุง ้าแม่จะดีเอาไปส่งดอกจะโกบก่อนเอาไปส่งอยู่บอนนะแต่ยอย่ายเงระเลยกะยานผ่นเก็บบ้านะเพราะว่าพายดอกจะกโกบกับหยมอนแขนได้เอามาฮอตบอดแล้วพี่น้องเอามาฮอตบอดแล้วก็อาากยู่กับบีได้นะยุ่งลายแห้งก็เลยดังไฟอุดยุ่งก่อนไม่จะดีเอสพีเลยเด้อเอามาแล้วกัยันโบกโมง,งแล้วบ้านี้ มาป้านะกินข้าวแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยกินข้าวแซ่บยัดนม o k แซ่บดอกจรโกบก่ะนะแม่หนังเราเม็นจะดีไม่หนังเนาะม่เล่หนังดอกจะโกบเห็ดตาบหน่อยหนึ่งเดี๋ยวนั่งพักเมยอีกจักหน่อยกะสิะได้อ้อหาของยุบของกินอีกก้อนพี่น้องเไยอ้อไปเมื่อกี้นี่กะ่ะพอแต่ได้ดอกจรโกบกับอันยอดคนแค้น เตุตบซีหาดอกนะเดี๋ยวตอนอีกจักหน่อยก็สิได้ออไปอีทางเหนือพี่เมื่อกี้นี่ไปทางเตอร์นะพอดีว่าออกไปเมื่อกี้นี่กับผ้าแม่น้องจันดีเพิ่นไปหาเบิ้งเราจะโกบเห็นเพิ่นจมจะได้นะเราจะโกบและกะนอนคนแค้นตอนค่อยมาผู้เดียวนี่กะเห็นยุ่แต่กะส่วนหลายเราไม่ได้ซูอาพี่น้องนะมันจอบเนื้อหลายกว่านะก็เลยมีได้มันเลยเราจะโกบนะนี่กะผ้าเพิ่นมาหาเอาเองเลย บ่อนทาอยู่เนี่ยแมงดันไล่หลายพี่น้องเงยบึงทยนี่กันเดี๋ยวคอยกับซไไ้พาเดี๋ยวอ้อหันแล้งก็พี่น้องเงยตอนนี้กะบสี่โมงนะสี่โมงแล้งอ้อหาจอบบึงกะห่อกกิบมามหมนะ อยู่บอนเขาอยู่นี่กะกะแต่มากินมะมงได้ห้องแจ๊กแจ๊กจอยู่นแต่มันหกนะมันมีเห็ดมันตึบกระลับพี่น้อง ม,มาฟึกบมังก้มังเยวกะไม่เห็นพี่เด็กพี่น้องมังเยวกั็นยังน้อยหนึ่ง แก่ไม่มากพี่น้องเลยไปพูดก็ฝุ่นจะตกไงนะมืออึกคืดอยู่ เห็นตัวพ่อคร่าวๆแล้วพี่น้องน่าจะเป็นลิ่งนะของอู้อู้อู้นะนี่ผูยานนี่ยานอริอโล <c oughs> <laughs> ยอะให้แล้วทำอีกคือว่าบางทีกระหอหมอวุเพราะว่าเขาเคยเจอกระหอมอสามสี 3, 4, 4, ่ห้าตัวนะอยู่แถวนี้นะ <laughs> บรแลัวปเป็นฟูงเิ่งนะนะช็อดชี่ชอตชีอยู่ไหมหักอับไปเิ่งฟูงใหญ่ <laughs> ยาน <laughs> อ,อนดีๆๆนิจ ยาโยมาเลยบัานี้ <c oughs> เป็นนั่นเลิกความโมชึกยานยานลิง <c oughs> ไมไนจะดียาลิงแล้วหาเลาะขื่นไปเชื่อจนมางเงียวพุณรับบัานนี้นะฮะมาไฟกวกนี้ก็หมากไงอยู่หรือป้อตัวมันกินมาไฟกี่นี่นะ,น,ะนั่นหวานไปจกักหล่นกองกูพูนอยู่หมอกไงเชื่อม,มึงดูแม่จะดี เนี่ยมาไฟเทิงหูโนะชดชีดชดชีดไปอยู่ฝูงลิงอ๋อมาไฟมาไฟไฟได้น่าจะหวานเมืองชงนะลูกสลานอยู่อันนี้อยู่มองป่ายห้อยชายพี่น้องมันฝูงลิงนะมันเบ็ดนาไปเซื้อดานประจันใหญ่พี่น้องเลยชุมเฮาก็มีแต่ซีด้เลาะกกับแล้ววันนี้นะ ทำอิดว่าจะไปพูดนะ่ะเลาะตีโค้งไปพูนแต่ถือ,อโค้มาโหดิยวยาบันมืดแม้จันดีกะยาเรียงได้จะให้ละ่ะ <c oughs> กะสีได้พ้าเดียวยางลบคืนละยางลบคืนไปนังเฟิร์กอยู่ต้นมาเงี่ยวพวกพี่น้อง <c oughs> เลเลามาเมืนน่อนี้นี่เจอวฝูงลิงเลยพี่น้อง <c oughs> ลิงฝูงใหญ่เลยนะ งที่่่คคอยคยยเเถาบลืมยู่ค้ำเลยนี่ก็ได้รอบมาเบิ่งกุมอาไฟต้นก่อนนะต้นที่เห็นรอบก่อนนะกลิ่นมดเลยพี่น้อยต้นนี้ยังเต็มกระพูดอยู่แม้จะดีนี่ค่อยว่าซึ่งก่อนซึ่งก่อนเคาอ,อยู่ไปก่อนแลนพร้อม <laughs> ตกใจพี่เลอ ม่อกลียานลิงะยานลิงอันนีได้ข้อยานอัีนาจ้กคือลิงอย่นะตอนนี้มันจะดียนบอกซึ่งก่อนชื่อก่อนแลนไปแลนโยยยเมื่อกี้เนี่ยจนย้างไม่จะอเป็นบอกคือวาเห็นไหโยนนมาเลยย้างไม่ย่เป็นโหนโบแต่ยังเยอะปวจัวนะเ็มโบแตเต็มมดกระตุ้งกระตุยานแห่งลีนะเงี้ยมียอดตี พอเลยจะดีจะดีเส yeah ื้อไม่หนูจะดีอยู่ยังยานลีไม่จะดีเออมาหอนกุมเงียวนะก็เสื้ได้ผ้าเดียวนั่งเพิกอยู่ในก่อนเฝ้าอยู่ต้นัวเงียวนิดก่อนย่างรอผัดรอไม่ได้นะเจอเสียงเนือนี่ผู้นี้นี่มีเพิ่มไปจอบ เสียงดังๆได้บีได้เอะบ่แม่มจันดิโยดังกระลายตู่ก็ได้ชอดฉีดชอดฉีดหนูเน้นหนูเน้นอยู่อ่ะฝึกอยู่นี่บะนี่ฝึกอยู่นี่มีได้เพ่แล้วกะพ่นละพี่น้องเอ้เมื่อหาอยู่หากินอยู่บ่อนเพลอะจะกระจายกลิ่นเพลอะฝึกไปหึกเตอรพี่น้องเอ้ยกะมีเฮานะสมอยอยู่นะก็เลยว่าสิผ้าเดียวเดินทางกลับเมื่อหา นึ่งข้าวนึ่งน้ำเห็ดของยุกของกินตะเวนก็ของยุกของกินเท้ากะน่าจะพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วตามเบิ้งนะเมนูอาหารเท้ากะน่าจะเป็นประเภทแกงเห็ดนะเห็ดตับแล้วกะเดี๋ยวเบิ้งอีกเท่านึงก่อนว่าสิได้พี่เลยตื่มหรือบ่ตอนนี้เฮาหาบ่อนก็นโอเคพ่อแม่พี่น้องเดินทางฮอดที T ่พักแล้วนะฮอดที Hot ่พักได้เพิ่มเติบแล้วล่ะทำไงจะดีเพิ่นกะอ่า เห็ดของอยู่ของกินนะของอยู่ของกินเท่ากะมีอันที่หาม,มาได้แะไรพี่น้องเป็นประเภทเหตตับก็น,น้อยนึงแงต่กะนึงดอกจะกโกบกําลังนึงส่วนเข่ากะหนึ่งสุกแล้วนะหนึ่งยอกจะโกบกินกับจแจวปละแดล้วกะมีโลมีได้อาหารกโลมีแล้วกะนี่แหละพี่น้องไง เรามีน่าจะเสื้อเฮดนี่บอแมจันดีเสื hate, hate ้อเฮทเอ้าเหตุแสดงว่าแกงเฮดนี้แต่เอามีเสื้อเฮดบีลลายได้ใช่ <Okay. S 1> มีกระถงเดียวเนาะถือมากับพี่น้องเลยมื่อนี้กะพาแม่น้องจะดีมาหาของยุกของกินกะได้แต่แนวที่มาหาพี่น้องเลยมาหาตั้งเจอมาหากับมาหาดอกจะโกบและกะนองส่วนแค้นนะเราจะโกบกะได้ไปหลายเติบ แค่นกะยังเก็บมีหลายไปเลยพี่น้องเลยนะเป็ดแต่จะอ่อนนะโดยจะโกบทั้งมดนละกำลังงามงามเลยหลายเลยนะแต่ซุมเห่าเก็บมีทนได้นมดเดี๋ยววันนี้กะบสำหรับคลิปนี้คอยกาสิได้ขอถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งซาำนี้เลย ขอขอบเจอรายสำหรับการติดตามและกับฮับส้มเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอกันไหมกากาไปติดตามรับส้มต่อในซองแม่จะดีพุลธะวิซ่องกะซ่องแม่น้องจัะดี